สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ กับเกม The Finals เนื่องจากว่าผมได้ อาร์ โอ จี Ally มานะครับ ผมก็เล่นเกมนี้โดยใช้จอยมาตลอดเลยนะครับอ่าจนกระทั่งวันนี้เนี่ย ผมอยากที่จะลองกลับมาใช้ mouse ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะอ่า อืมพวกนี้กระจอกพวกนี้กระจอก อืมพวกนี้กระจอกพวกนี้กระจอก ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ไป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  เอ้ยรู้สึกรู้สึกยังใช้ได้อยู่ กดอะไรวะกด E กด E กูจะไปกด F เฉยเลย ปึ๊บไม่ไง เฮ้ย วู้ เฮ้ยเกือบแล้วนะมึงเกือบแล้วนะมึงเฮ้ย แล้วทำไมสะพานตรงนี้มันขาดวะเอ้าไอ้เหี้ยนี่ใครไอ้เหี้ยนี่ใครไอ้เหี้ยนี่ใคร โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออ เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนกลับมา เดี๋ยวนะกดกดอะไรวะกดเลขสี่โอเค โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันผลักอะไรเยอะแยะเนี่ยฮัลโหลแล้วไม่เอากล่องไปโล่ ไปไปเฮ้ย นี่ นี่ไงนี่ไงโอ้ย ปาระเบิดไฟไปแล้วและเยี่ยนี่ใครเยี่ยนี่ใคร เออ โอ้โห โอ้อะไรไปเยอะแยะไปหมดเลยไอ้เหี้ยกูโดนไฟเผาตาย เออ โอ้โหเราทำ damage ทำ damage ไป พันหก จีสัส รอก่อนรอมันเอา ตังไปใส่ตู้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปสดมันทีหลัง <laughs> บ้านบ้านพังหมด มันจะต้องมาเอแน่ๆ มันต้องมาเอแน่ๆรอเลย เฮ้ย นี่ โอ้โหโอ้โหเฮ้ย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  ยิงยิงกูเหรอยิงกูเหรอเมื่อกี้ยิงกูเหรอยิงกูเหรอ ไหนมึงอยู่ไหน เฮ้ย เออเฮ้ยเพื่อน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 เกิดเพื่อนเกิดเพื่อนเกิด โว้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  ไปไหนละไปไหนละไปไหนละ เสียงอะไรปิ๊บปิ๊บปิ๊บอ๋อเสียงแทร็ป แล้ว แล้วเพื่อนลงไปข้างล่างเพื่อนไปตายข้างล่าง เออ เออ เกือบแล้วนะมึงเกือบแล้วนะมึง เราเราเราจะลงไปยังไง นี่ไง เฮ้ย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  ไก่ปู ไก่ปู ฟู แล้วเพื่อนไป ทำไมเพื่อนไปตายอยู่ข้างบน เออเกิดมา เฮ้ย ไม่ทำการทำงานบ้างเลยไอ้พวกนี้เอาแต่ยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณล็อก เอาโง่ละหนึ่งโง่ละหนึ่ง เฮ้ย ไปไปเอาไปใส่ตู้ก่อน เออ ทนไว้ทนไว้อีกเก้าวิทนไว้เพื่อนทนไว้ ไอ้ แม่ง เอ้ยไอ้กันดั้ม ไอ้กันดั้ม โอเค แล้วเราก็จะไปสดมันทีหลัง เอ้ย กูมาแล้ว อุ้ยนิดเดียว
Contestants adapt to the sky being
อืม เฮ้ย ว้าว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  นี่ใครนี่ใครอันนี้อะไรนี่อะไรนี่อะไร เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยแล้วแล้วใครเดินทางใครเดินทางวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปอบปืนเดินได้ปอบปืนเดินได้ปอบปืนเดินได้ เฮ้ยกูไปกูไปเพื่อนกูไป นั่นแหละ ชุบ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  เออ เออ แล้วทำไมอะไรมันมั่วไปหมดเลย <laughs> เด็กเด็กไปซะ โอ้โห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  เฮ้ยปล่อยเพื่อนปล่อยกูจะชุบ เฮ้ย โว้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  เฮ้ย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  มันได้ไปแล้วมันได้ไปแล้ว อื้อหืออื้อหือ กูกูกูไปกันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งตายนะเว้ย เฮ้ย
And they stole that with confidence early.
โอ้มันได้ไปแล้ว เฮ้ยนี่ไงเอาโฟมมา เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เฮ้ย กล่องแรกกล่องแรกเราพลาด นี่ไง เฮ้ยมีคนมา ว้าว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  นี่ไง เอากล่องมานี่ กูจะไปไกลๆเลยกูจะไปไกลๆ ไม่อยู่แล้วไปบีแม่งไปบีแม่ง นั่นแหละยิงกันไปเลยยิงกันไปเลยพวกมึงยิงกันไปเลย สวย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 โอ้ได้รับ damage ไปสี่พันแปด โอ้เยอะสุดในห้องเลยนะเนี่ย โอ้ขาดไปเจ็ดตัวจีส เฮ้ยใครมาปอกแป๊กปอกแป๊กนั่นไงนั่นไงเพื่อนมาอยู่ตรงนี้ แม่งสภาตรงนี้แม่งขาดอีก เฮ้ยฮัลโหล อืม อุ้ยอุ้ยนิดเดียวนิดเดียว แล้วไอ้นี่ไอ้เนี่ยไม่นิ่งไง เฮ้ยอย่าเพิ่งนิ่งเพื่อนอย่าเพิ่งนิ่ง อ๋อ เพื่อเพื่อใช้ลูกตุ้มทำลายตึก อืมอืมอืมเอาเข้าไปเอาเข้าไป มา ผมมาแล้ว เฮ้ยนี่คือทั้งเกมมึงจะยิงกันอย่างเดียวเลยหรือไงวะ รีไวไปรีไวไป ตรงนั้นตรงนั้นมีอีกป้อมหนึ่ง ไปก่อนไปก่อนไปก่อนว้าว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 จุกกูจุกกูจุก เอา ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูบักกูบักกูบัก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนผมขยับไม่ได้ทุกคนผมขยับไม่ได้ ทุกคนผมขยับไม่ได้ทุกคนผมขยับไม่ได้ เฮ้ย เฮล เฮล เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขยับไปแล้ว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  เฮ้ย โอ้โหโอ้โหกี่ตัวเนี่ยกี่ตัวเนี่ย ว้า นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเพื่อนสวยสวย โอ้โห เหลือเวลาอีกครึ่งหนึ่ง โอ้โหโอ้โหเพื่อนมันมากเพื่อนมันมาก เอ้ยเพื่อนชุบตรงนี้จะดีเหรอ <laughs> พูดปุ๊บตายปั๊บ เออ ไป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  กำลังไปด้วยความเร็วสูง โอ้โหโอ้โหโอ้โห พังหมดแล้วพังหมดแล้ว แล้วศพเพื่อนหายไปไหนอะ เฮ้ย อืมทำไม ตรงนี้มันไม่หายไป เฮ้ย นี่อะไพโลไป รู้สึกเหมือนจะอยู่ข้างบน นี่ไง อืมโอ้โหลางสังหรณ์ถูกต้อง โอ้โห เฮ้ย โอ้โหมึงแอบอยู่ตรงนี้ <laughs> มองไม่เห็น นั่นแหละ เพื่อนระวังเพื่อนระวัง เพื่อนระวังมันมีตัวใหญ่อยู่ เอาเอาเอาตัวตัวหายไปแล้ว ตัวหายไปแล้ว ไอ้กันดับไอ้กันดับโอ้โห เอ้ย ทำไมอ่ะ โอ้ยตายตายตาย เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ออกไม่ออกตรงนี้ไม่ได้ ไปไปเรายังมีเวลาเรายังมีเวลา ว่าตึกนี้ ตึกตรงนี้แม่งพังหมดแล้ว เอาเอาเอาไหลไหลมั่ว เฮ้ย นี่อ่ะ อืม อาร์ พี จี มาจากไหนวะเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย อืมเจอไฟเข้าไปหน่อยเจอไฟเข้าไปหน่อย อืม อู้ เฮ้ย โอ้โหที่สองเลย จบแล้วทุกคน อือหือทำได้ไปแปดพันเจ็ด Jesus คือทั้งเกมจะยิงกันอย่างเดียวเลยหรือไงวะฮะ ให้ตายเถอะ damage เราเยอะที่สุด <laughs> แต่แต่ได้ที่สองอ่า เกมนี้ชื่อว่า The Finals นะครับ ใครทำอะไรคนสุดท้ายก็ชนะไปนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็รบกวนฝากกดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม